วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับกาต้มน้ำเพื่อสุขภาพจาก Xiaomi กันครับ ก็เทเข้าไปเลยครับ ผมก็มีชาจีนนะครับมาใบชาของเราก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปครับฟึบก็จะมีน้ำเนี่ยเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ อืมกลิ่นหอมเลยครับ อันนี้ สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone ครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ กาต้มน้ำเพื่อสุขภาพจาก Xiaomi กันครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กาต้มน้ำธรรมดาครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะตุ๋นอาหารได้นะครับทำชาต่างๆ ได้รวมไปถึงเนี่ยสามารถเชื่อมต่อนะครับ สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัว Xiaomi Mijia Multifunction Health Pot ตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ฟังก์ชันการใช้งานเป็นอะไรบ้างนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ หน้าตาของตัวกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องนะ เวลาที่มันประกอบเสร็จนะครับผมสามารถใส่น้ำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถทำความร้อนเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ปรับโหมดความแรงต่างๆได้ สิบ ระดับนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านแอปได้พร้อมกับมีฟังก์ชันในการใช้งานอีกเพียบเลยนะครับ น้ำหนักของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ เวลาที่เราออกมาใช้งานแล้วก็ประกอบเสร็จนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องมีอะไรให้เราบ้างนะครับผมเปิดกล่องเลย นี่อ่าเปิดมานะครับก็จะเจอคู่มือการใช้งานนะครับผมอันนี้เป็นภาษาจีนนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นตัวฝานะครับในการปิดนะครับ เจ้าตัวหม้อของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีตัวนี้เลยนี่นะครับ เป็นสำหรับตัวตะแกรงนะฮะใส่พวกใบชาหรือว่าเวลาที่เราจะต้มพวกเก๊กฮวยใช่ไหมครับใส่ดอกเก๊กฮวยลงไปอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับ ก็คือมันจะไม่ทำให้ตัวพวกใบชาหรือว่าดอกเก๊กฮวยอะไรพวกนี้เนี่ยหล่นลงไปในตัวน้ำนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแก้วสำหรับใส่น้ำนะครับ วัสดุตัวนี้นะครับเป็นแก้วผลิตมาจากบอโรซิลิเกตนะครับทำให้มันสามารถทนความร้อนความเย็นได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็สามารถจุได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับนี่นะครับมีเลขบอกนะรวมไปถึงนะครับวัสดุที่เป็นสแตนเลสนะครับที่เราเห็นอยู่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวแก้วตัวนี้นะครับหรือจะเป็นตัวฝาพวกนี้เนี่ยมันผลิตมาจากสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับเป็นแบบ food grade นะครับทำให้มันไม่เป็นสนิมง่ายแล้วก็ใช้งานได้อย่างคงทนด้วยนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีนี่ครับตัวฐานนะครับในการทำความร้อนนะครับเวลาที่เราเอาไปใส่กับเครื่องนั่นเองนะครับถัดมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นตัวฐานในการให้ความร้อนนั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นตัวให้ความร้อนเวลาที่เราเสียบเข้าไปฟึบแบบนี้นะครับเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เราสามารถวางแบบไหนก็ได้นะวางปุ๊บมันก็จะทำความร้อนให้เราอัตโนมัตินะครับตัวนี้ถัดมานะครับด้านหน้าก็จะเป็นจอแสดงผลนะครับเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีปุ่มนะครับในการใช้งานฟังก์ชันทั้งหมดสี่ปุ่มเป็นแบบสัมผัสนั่นเองนะครับต่อมาครับเรามาดูวิธีการใช้งานของเจ้าตัวเครื่องนี้กันดีกว่าครับว่าใช้งานยังไงกันได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยให้เราทำการเสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้ตัวปลั๊กแปลงนะครับนี่อันนี้มันเป็นสามขานะครับเราต้องใช้ตัวปลั๊กแปลงแบบนี้เสียบเข้าไปก่อนเลยนะครับ ปึ๊บอ่าพอเสียบเสร็จนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ สังเกตที่หน้าจอตัวนี้นะครับ จะเป็นค่าว่างอยู่นะครับ เนื่องจากมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเอาเจ้าตัวเครื่องนี้มาเสียบเข้าไว้แบบนี้นะครับ เห็นไหมมันถึงจะเริ่มทำงานแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราเอาออกปุ๊บ มันจะตัดการทำงานนะครับ ในการจ่ายความร้อนหรือว่าการทำงานต่างๆจะตัดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำความร้อนตลอดเวลาแน่นอนเวลาที่เราเอาตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องก็จะหยุดการปล่อยความร้อนให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ และเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีสัญลักษณ์ Wi-Fi กระพริบอยู่แบบนี้นะครับ แสดงว่าตัวที่เนี่ยมันเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อแอป Mi Home นะครับเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ หากเราต้องการที่จะเริ่มใช้งานมันนะครับ เราต้องทำการวางนะครับ เจ้าตัวกาเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับส่วนการปิดฝาของเจ้าตัวกานี้ก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เราเอานะครับ ตัวหัวลูกศรนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมสองฝั่งนะครับ มันจะมีลูกศรซ้ายกับขวาแบบนี้ ใส่เข้าไปก่อนครับปึ๊บแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเทนะครับ น้ำต่างๆเนี่ยออกจากตัวกาตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงนะครับ เวลาที่เราต้องการชงชาใช่ไหมครับ เราแค่เอาตัวกรองเนี่ยครับใส่เข้าไปที่ฝาแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นี่เห็นไหมมันจะเป็นล็อกของมันเลยนะครับไม่หลุดนะครับ เห็นไหมอ่า แค่นี้เองนะครับ เวลาดึงออกก็ดึงออกปึ๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปให้ดูก่อนละกันนะ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ พอใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวหน้าจอเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นโหมดนะครับ มาให้เราใช้งานได้ถึง แปด โหมดด้วยกันนะครับ แต่มันเป็นภาษาจีนหมดเลย ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย อย่างที่เราบอกไปว่าต่อแอปได้นะครับ พอต่อแอปได้ปุ๊บเนี่ย เวลาการใช้งานผ่านแอปเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อแอปให้ดูด้วยนะครับ ว่าเวลาการต่อเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานยากหรือง่ายยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราเข้ามาที่แอป Mi Home ของเราเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ China นะครับผม คราวนี้ให้เรากดเครื่องหมายบวกครับปึ๊บนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ Mi Smart Multifunction Kettle นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยก็เลือก Wi-Fi นะครับที่เราจะเชื่อมต่อกับมันนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกนะครับ ก็กดต่อไปได้เลย อันนี้ผมเลือกเอาไว้อยู่แล้วนะครับ อ่าจากนั้นนะครับก็รอให้ตัวเครื่องซิงก์กับตัวมือถือของเราให้เรียบร้อยนะครับ อ่าพอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับของตัวเครื่องเนี่ยจะขึ้น Wi-Fi ค้างไว้แบบนี้แล้วนะครับ ตอนแรกที่มันกระพริบกระพริบอยู่ใช่ไหม อ่าเราก็เลือกนะครับ ตัวนี้เป็นห้องครัวนะครับ กดถัดไปนะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ อันนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มเลย กดยอมรับนะครับอ่าสังเกตไหมครับว่าพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยตัวแอปนะครับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายแล้วนะ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีให้เราใช้งานมากถึง แปด โหมดด้วยกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการน้ำร้อนแบบนี้ทั่วๆไปเนี่ยก็จะแค่ชงชาใช่ไหมครับ ต้มน้ำร้อนอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปครับทำข้าวต้มได้นะครับ ตุ๋นพวกสตูนะฮะหรือว่าจะทำพวกซุปเห็ดหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้จากตัวเครื่องนี้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถนะครับเลือกได้ว่าเราจะใช้นะครับผ่านแอป หรือว่าจะใช้ผ่านตัวเครื่องนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ เริ่มจากการใช้งานผ่านตัวเครื่องก่อนนะครับ โดยที่เวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกันครับ ปุ่มแรกเนี่ยคือปุ่มการตั้งเวลานะครับล่วงหน้านั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราต้องการต้มชานะครับ อันนี้เมนูแรกคือต้มชาเราก็กดปุ๊บนะครับ เนี่ยมันก็จะตั้งค่าแล้วว่าอีก สิบสาม นาทีให้เครื่องทำงานนะ หรือถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเวลานะครับ ปุ่มที่สองเนี่ยคือการเพิ่มเวลาครับ สมมุติว่าเราเข้านอนนะครับตอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการที่จะตื่นมาเนี่ยตอนเจ็ดโมงเราได้ทานนะครับ น้ำร้อนหรือว่าชาเนี่ยร้อนๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งกดให้วุ่นวาย เราก็กดปุ่มตัวนี้ครับจองนะครับ แล้วก็กดปรับเวลา สมมุติเราจะตื่นเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมผมก็ตั้งเป็นสักหกโมงอ่า อ่า แค่นี้ครับ แล้วก็กดเริ่มปุ๊บ เนี่ยฮะ สังเกตว่าจะมีโลโก้นะครับ รูปเวลาขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันยังไม่ทำความร้อนนะ จนกว่าจะครบเวลา หกชั่วโมงสี่สิบห้า นาทีนับถอยหลังนะครับ มันจะเริ่มทำความร้อนแล้วก็ต้มชาหรือว่าอุ่นสตูนะครับทำข้าวต้มอะไรให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยที่นะครับตัวแอปเนี่ยมันก็ทำการซิงค์ให้เราเหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่ามันบอกอยู่ว่าเนี่ยมีการตั้งเวลานะว่าจะใช้งานเมนูนะครับ การต้มชานะครับ นี่ที่เวลากี่โมงอะไรแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวแอปเลยนะครับ เวลาที่เราต้องการยกเลิกนะครับ หรือว่าตั้งค่าผิดแล้วแบบต้องการเลือกเมนูใหม่ก็แค่กดปุ่มที่สามแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะยกเลิกแล้วก็เลือกเมนูใหม่ได้เลยนะครับ และในปุ่มที่สามตัวนี้นะครับ นอกจากการยกเลิกแล้วเนี่ยมันยังเป็นการเลือกนะครับเมนูต่างๆนะครับ ที่ตัวเครื่องอีกต่างหากนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เมนูต้มชาใช่ไหมครับ ต่อมาเมนูการต้มชาแบบผลไม้นะครับ สามนะครับจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับการทำพวกเห็ดนะครับ แต่ที่ผมแปลมานะอันนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเห็ดที่ประเทศจีนเขาเนี่ยคือการทำอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้นะครับ หรือว่าเคยอยู่ประเทศจีนแล้วได้ใช้เมนูนี้บ่อยๆเนี่ยอาจจะแบบแนะนำเรามาได้นะครับ ว่าไอเมนูเนี่ยคือการใช้งานแบบไหนนะครับผม ถัดมานะครับคือเมนูสตูครับเมนูที่สี่ครับ แล้วก็เมนูที่ห้านี่คือการต้มน้ำนะครับผมเมนูที่หกคือการอุ่นนะครับผม ซึ่งเวลาที่เราใช้การต้มน้ำเนี่ยมันจะใช้ควบคู่กับการอุ่นนะครับ ตัวนี้ให้เราออโต้ด้วยนะครับ เมนูที่เจ็ดนะครับคือการเลือกพลังไฟครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน วัตต์นะครับทำให้เราสามารถที่จะทำอาหารนะครับ หรือว่าต้มน้ำเนี่ยได้ตามอุณหภูมิที่เราต้องการเลยนะครับ บางทีเนี่ยเราใส่เนื้อสัตว์เข้าไปต้องการทำน้ำแกงตุ๋นใช่ไหมครับ ตุ๋นยาจีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นได้นะครับ เพื่อให้ตัวเนื้อเนี่ยมันเปื่อยแล้วก็สุกได้นั่นเองนะครับ เมนูสุดท้ายนะครับจะเป็นเมนูอื่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานนะครับผ่านตัวแอปเนี่ยมันสามารถที่จะทำการตั้งค่านะครับ ความร้อนที่เราต้องการนะครับ เวลาที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วตอนนี้เนี่ยค่า default ของมันนะก็จะมีการชงนมนะครับมาให้ในแอปนะครับ รวมถึงการทำข้าวต้มด้วยนะครับ เวลาที่เราเข้าเนี่ยฮะ favorite ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีคำว่า milk เห็นไหมคราวนี้พอกด milk นะครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องการความร้อน ห้าสิบ องศานะครับ อุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็กด start ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาที่ตัวเมนูนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับ ถ้าเราต้องการทำเมนูข้าวต้มนะครับ เราก็เลื่อนมานะครับ นี่ที่หน้า สอง นี้นะครับ ก็กดฟังก์ชันนี้เข้าไปได้เลย กด start ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะมาอยู่ที่ฟังก์ชันเมนูสุดท้ายนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ผ่านแอปแล้วเนี่ย เรากดเริ่มใช่ไหมครับ เราต้องการยกเลิก เรากดจากตัวเครื่องนี้ได้เช่นกันนะ ไม่ต้องผ่านแอปนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวแอปเนี่ยมันจะเด้งแล้วก็หยุดให้เรา auto แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มสุดท้ายปุ่มที่สี่ก็คือการกดเริ่มนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราต้องการนะครับเลือกฟังก์ชันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราต้องการกดเริ่มก็กดปุ๊บแค่นี้นะครับ มันก็ทำการเริ่มการทำงานของตัวเครื่องให้เราแล้วนะครับ อ่ากดหยุดฟึบแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ถนัดนะครับในการใช้งานปุ่มนะครับ อยากจะแบบเฮ้ยทันสมัยนะครับ เราก็ใช้งานผ่านตัวแอปนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้มาให้เราเลือกใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการต้มชานะครับ การทำชาผลไม้อะไรแบบนี้เหมือนกับตัวเครื่องตัวนี้เลยนะครับ แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะจิ้มนะครับ แล้วก็ปรับแบบนี้ได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ใช้งานนะครับ เป็นเวลาได้ละเอียดมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้นะครับ นี่ฮะหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงนะครับ เรายังสามารถที่จะกำหนดนะครับ ระยะเวลาในการเริ่มใช้งานได้ละเอียดหรือว่ามากกว่าที่กดจากตัวเครื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่เรากดนี่ฮะ schedule นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ผมนี่ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราจะให้มันทำงานตอนวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเจ๋งมากนะครับ และในส่วนของการใช้งานแอปนะครับ มันจะมีหนึ่งสิ่งที่ผมมองว่ามันใช้งานได้สะดวกมากๆคือการที่เราสามารถที่จะ custom นะครับว่าเราต้องการให้มันใช้งานแบบไหนประเภทไหนนะครับนี่ฮะเราก็สามารถที่จะตั้งชื่อได้นะครับ สมมุติผมตั้งเป็นภาษาไทยเลยนะว่าต้มน้ำนะครับอ่า แล้วผมก็เลือกครับว่าจะให้มันเป็นเนี่ยลักษณะของ power หรือ temperature นะครับ ผมเลือกอุณหภูมิแล้วกันนะครับ แล้วก็สมมุติบอกผมอยากกินร้อนๆเลย ต้องการร้อยองศาปุ๊บกด save ครับ นี่มาแล้วนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็แค่กดปุ๊บแล้วกด start ได้เลยนะครับ อันนี้คือไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับการตั้งค่าใหม่ หรือว่าบางทีเมนูพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจในการใช้งานของเราใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ตั้งค่าเองได้เช่นกันครับ รวมไปถึงนะครับ พอมันเชื่อมต่อแอปได้แล้วเนี่ยสังเกตนะครับว่ามันสามารถที่จะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ อันนี้เนี่ยคือเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะ ถ้าเราแกะออกจากกล่องมานะครับ มันจะให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เรารีวิวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดที่ เขาทำออกมาให้เราใช้งานแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ การใช้งานจริงกันเลยดีกว่าว่าใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาจานมาลองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลาเทน้ำเดี๋ยวมันหกนะ เดี๋ยวผมจะต้มนะครับ ตัวน้ำนะครับ ก็เทเข้าไปเลยครับ เราก็สมมุติเราใส่ไปประมาณหนึ่งลิตรนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใช้นะครับ การต้มนะครับ หรือว่าการทำชาด้วยนะครับ นี่ผมก็มีชาจีนนะครับ มาทดลองด้วยนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ตัวใบชาเนี่ยลงไปเลยนะครับ จริงๆก็อยู่ที่ว่าเราชอบนะครับ ให้มันเข้มมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ใส่ให้มันพอดีกับตัว น้ำที่เราใส่เข้าไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอลองแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวใบชาของเราก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่ไม่รู้น้อยไปป่ะนะ ปกติ แม่ผมต้มให้ทานนะครับ นี่เขาก็ใช้การน้ำร้อนใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ใบชาเข้าไปใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยทันสมัยมากขึ้นครับ ปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับแบบนี้ อ่า เห็นไหมว่าตัวใบชาเนี่ยครับ มันก็จะอยู่ที่ในน้ำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ อ่า แค่นี้เองนะครับ คราวนี้นะครับเราก็เอามือถือนะครับขึ้นมานะครับ ก็กดเลือกการต้มใบชาครับ นี่เขาก็บอกว่าใช้เวลาประมาณ แปด นาทีนะครับผม ก็กดสตาร์ทได้เลย ชึบ อ่า นี่ครับ เราก็รอนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันทำงานนะครับผม ที่ตัวแอปนะครับ มันก็จะบอกด้วยนะครับว่าเวลาในการใช้งานเนี่ยมันจะเสร็จประมาณกี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็มันบอกว่าใช้เวลาจาก แปด เป็น สิบสี่ นาทีนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิน้ำรวมถึงขนาดปริมาณของน้ำที่เราต้มเข้าไปด้วยนะว่ามันเยอะน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้เขาก็บอกอยู่ที่ สิบสี่ นาทีนะครับ ก็จะเสร็จในตอน สิบเอ็ดโมงสิบแปด นาทีนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็จะมีน้ำเนี่ยเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ เวลาที่ตัว เครื่องทำความร้อนนะครับ ด้านบนถ้าไม่มีน้ำอยู่เนี่ยก็จะไม่ร้อนมากนะครับ แต่ตรงที่มีน้ำเนี่ยก็จะมีความร้อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามอย่าไปจับนะฮะที่ตัวแก้วมันนะ ให้เราจับที่ตัวด้ามจับ หรือว่าตัวกาตัวนี้นะครับ มันจะมีที่จับอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะจับแล้วก็ใช้งานได้เลย รวมถึงเนี่ยด้านหลังตัวนี้เนี่ยครับเขาก็จะมีนะฮะตัวพลาสติกเนี่ยในการกันนะครับ ให้เวลาที่เราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมือเราไปโดนแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีไซน์ออกมาให้เราใช้งานได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับ นี่รวมถึงเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย คือไม่จำเป็นต้องวางให้สวยงามหรือว่าวางให้ตรงล็อกของมันนะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะวางมุมไหนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดือด มากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้นะครับก็เริ่มมีเสียงน้ำนะครับเดือดแล้วนะครับนี่แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งนะครับตัวเครื่องเหมือนกับว่ามันทำความร้อนมากขึ้นนะครับก็จะมีเสียงดังมากขึ้นตามความร้อนที่มันทำงานนั่นเองนะครับที่ตัวเครื่องนะครับก็จะแสดงเวลานะครับในการที่ตัวเครื่องทำงานอยู่เหลือเวลาอยู่เท่าไหร่นะครับก็จะแสดงเท่ากับตัวในมือถือด้วยนะครับตอนนี้นะครับตัวสีของน้ำเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับออกเป็นสีชาแล้วนะครับก็ความเข้มหรือว่าสีของชาเนี่ยหลักๆก็ขึ้นอยู่กับปริมาณชาที่เราใส่เข้าไปนะครับใบชาว่าเราใส่เยอะน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความชอบของเราเลยนะครับอืมกลิ่นหอมเลยครับอันนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าถ้าเรายกขึ้นมาฟึบ นี่มันจะหยุดนะครับปล่อยความร้อนแล้วก็จะมีเวลานะครับวิ่งอยู่แบบนี้นะครับว่าเฮ้ยเราเอาขึ้นไปแล้วกี่นาทีนะครับ มันควรจะไม่เกินสามนาทีนะที่เขาแนะนำนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปพอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับมันจะเริ่มทำความร้อนใหม่นะครับแล้วก็เริ่มระยะเวลาในการใช้งานเท่ากับก่อนที่เราจะยกขึ้นไปนั่นเองนะครับในส่วนของการออกแบบดีไซน์นะครับส่วนตัวผมมองว่ามันดีมากๆนะครับสไตล์คือมินิมอลนะครับไม่ว่าจะไว้บนโต๊ะทำงานไว้ห้องครัวนะครับหรือว่าไว้บนโต๊ะทานข้าวอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะไว้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์มันค่อนข้างสวยใช่ไหมรวมถึงนะครับการออกแบบโถใส่น้ำเนี่ยที่มันเป็นแบบใสแบบนี้เนี่ยผมว่ามันมีข้อดีครับก็คือมันช่วยให้เราเห็นนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับยิ่งเฉพาะนะครับถ้าเราทำการตุ๋นนะครับพวกเนื้ออยู่ใช่ไหมครับอกไก่ปีกไก่เนี่ยฮะมันจะเห็นเลยว่าตัวไก่เนี่ยมันเริ่มเปื่อยเริ่มสุกอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่มันออกแบบมาให้เราเห็นด้านในได้นะครับอ่าตอนนี้ก็เหลืออีกสามนาทีนะครับก็จะเสร็จกระบวนการในการต้มของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าพอต้มเสร็จนะครับมันจะขึ้นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่าตัวใบชาเนี่ยน้ำออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยครับอ่าพอเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะตัดการทำงานให้เรานะครับพอต้มเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับที่โหมดการอุ่นให้เราแบบนี้ออโต้เลยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะอุ่นนะครับอยู่ที่สองชั่วโมงนะครับเนี่ยฮะก็จะมีความร้อนคงที่แบบนี้ประมาณนะครับถึงบ่ายโมงยี่สิบเลยนะครับอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับอ่าเนี่ยก็แสดงทั้งตัวแอปแล้วก็บนหน้าจอนะครับอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าพอมันอุ่นแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอุณหภูมินะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยองศานะครับเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับเห็นไหมว่าโหมดที่หน้าจอเนี่ยคือต้มชาพร้อมกับการอุ่นนั่นเองพอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรานะครับคราวนี้ เราก็สามารถที่จะทานได้เลยครับผมก็ยกขึ้นมาฟึบ นี่เห็นไหมยกขึ้นมาปุ๊บมันก็จะนับเวลาถอยหลังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราบอกไป นี่ฮะเราก็เทน้ำได้เลยโอ้โห อ่าประมาณนี้ครับนี่นะครับก็จะเป็นตัวชานะครับที่ได้จากการต้มนะครับจากเจ้าตัวเครื่อง Mijia นะครับ Multifunction Health Pot ตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้น้ำร้อนมากนะครับ อืม โอเคครับ หลักๆรสชาติก็อยู่ที่ชาที่เราใช้นะครับ ปริมาณใบชาที่เราใส่เข้าไปนะครับ ว่าใส่เยอะใส่น้อยเข้มข้นขนาดไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่ากำลังดีครับ ใครที่ชอบนะครับในการชงชานะครับ ทานน้ำร้อนอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะมากนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาที่มันอุ่นนะครับ มันก็ไม่มีเสียงเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถือได้ว่าใช้งานได้ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ นอกจากการต้มน้ำนะครับ ทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันยังมีโหมดฟังก์ชันนะครับมาให้เราใช้งานไม่ว่าจะเป็นการชงชานะครับ การทำสตู การทำข้าวต้มนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกาต้มน้ำลักษณะแบบนี้มันไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของอุณหภูมิการรองรับนะครับ การต้ม การตุ๋นเนี่ยที่มากกว่ารุ่นเดิมๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหานะกาต้มน้ำที่ทำได้มากกว่ากาต้มน้ำธรรมดานะครับ เจ้าตัว Xiaomi นะครับ Multifunction Health Pot ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ สามารถวางและเข้าได้กับทุกครัวในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ หรือจะวางบนโต๊ะทำงานแบบนี้เนี่ยผมว่าก็ไม่ได้เกะกะแล้วก็ดูสวยงามไปด้วยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือได้ว่าโอ้โหทำออกมาได้ดีไซน์แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันขนาดนี้ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ เชื่อมต่อแอปก็ได้นะครับ สั่งงานผ่านแอปได้ตั้งเวลาล่วงหน้าได้ โอ้โห อันนี้คือแบบครอบคลุมแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแบบหาตัวอื่นให้ยุ่งยากเลยครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับ ใครที่กำลังมองหานะ ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้กับร้านของเรา Thai Superphone เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย